ดูดีๆมีราคารับสตังค์ทอนมาดูเพียงพศเท่านั้น เจอสี่พศนี้ขายได้ทันที เนี่ยค่ะต่อมาพศสองห้าสามสี่ เหรียญสิบบาทสตังค์ทอนพศสองห้าสามสี่รับซื้อเหรียญละ ยี่สิบบาทดูเพียงพศเท่านั้นค่ะเจอสองห้าสามสี่ส่งขายได้เลยค่ะป้านาถรับซื้อเหรียญละยี่สิบบาทพศสองห้าสามสี่นะคะจำนวนผลิต หนึ่งล้าน หนึ่งหนึ่งเมื่อกี้สี่สองไม่ได้ยังไม่ได้บอกเนาะสามสี่หนึ่งล้านสามแสนแปดหมื่นหกร้อยเหรียญเนี่ยค่ะจำนวนผลิตนะคะ หนึ่งล้านสามแสนก็ถือว่าไม่เยอะนะหนึ่งล้านสามแสนส่วนสองห้าสองห้าสี่สองเมื่อกี้จบไปอ่ะนะคะจำนวนผลิตเป็นไม่ได้บอกสองห้าสี่สองไม่ได้รับซื้อเหรียญละยี่สิบบาทจำนวนผลิตหนึ่งล้านกับสามหมื่นเหรียญเท่านั้นนะคะหนึ่งล้านกับสามหมื่นเหรียญส่วนสองห้าสามสี่จำนวนผลิต หนึ่งล้านสามแสนแปดหมื่นหกร้อยเหรียญค่ะ รับซื้อเหรียญละยี่สิบบาทนะคะสองห้าสามสี่สองห้าสองห้าสามสี่แล้วก็มาสองห้าสี่สามเขาสลับกันนะคะสามสี่กับสี่สามสิบบาทสองห้าสี่สาม จำนวนผลิตหนึ่งล้านหกหมื่นหกแสนหกพันเหรียญนะคะหกหกจำนวนผลิตหนึ่งล้านหกแสนหกหมื่นหกพันเหรียญ สองห้า สี่สามค่ะรับซื้อเหรียญละสิบห้าบาท ดูพศอย่างเดียวจริงๆค่ะสองห้าสี่สามนะคะเจอพศนี้ค่ะส่งขายได้เหรียญละสิบห้าบาทจากสี่สามแล้วก็มาอ่ะต้องหาเหรียญมาดูมาห้ามามา มาประกอบการสนทนา สิบ สิบบาทสองห้าอันนี้เป็นพระเศียรใหญ่เลยนะคะเนี่ยค่ะรุ่นนี้นะคะ สิบบาทปีสองห้าห้าสาม เหรียญสิบบาทสตังค์ทอนพศสองห้าห้าสามรับซื้อเหรียญละสิบห้าบาท ดูพศเท่านั้นค่ะสองห้าห้าสามจำนวนผลิตหนึ่งล้านเก้าแสนห้าหมื่นสามพันเหรียญก็เกือบสองล้านเหรียญนะเนาะเกือบสองล้านเหรียญ ค่ะ รับซื้อเหรียญละสิบห้าบาทค่ะทวนอีกรอบนะว่าพศไหนเท่าไหร่นะคะสิบบาทสองห้าสามหนึ่ง ห้าร้อยถึงหนึ่งพันสิบบาทปีสองห้าสี่หนึ่ง หกสิบบาทสิบบาทปีสองห้าสี่สองรับซื้อยี่สิบบาทสิบบาทปีสองห้าสามสี่รับซื้อยี่สิบบาทสิบบาทปีสองห้าสี่สามรับซื้อ สิบห้าบาทสิบบาทปีสองห้าห้าสามในมือนี่เลยนะคะรับซื้อเหรียญละสิบห้าบาทค่ะ หลายคนก็ถามว่าแล้วจะขายได้ยังไงติดต่อได้อย่างไร ช่องทางติดต่อตอนนี้ป้านามีเยอะมากถ้าใครบอกว่าติดต่อป้านาไม่ได้นี่ แสดงว่าเขาเขาไม่ได้ดูคลิปป้านาเลยนะคะเขาไม่ได้ดูคลิปป้านาเพียงแต่มาดูคลิปเดียวแล้วไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะช่องทางการติดต่อป้านาจะตอนนี้วิธีการติดต่อป้านาจะให้เยอะมากใต้ลิงก์ใต้คลิป ใต้คลิปนะคะจะมีลิงก์ลิงก์แอปที่ให้ติดต่อแล้วก็มีเบอร์โทรมีนามบัตรนะคะสองใบสามใบก็แนบไปค่ะ สิบบาทสตางค์ทอนก่อนใช้ไปหรือรับตังทอนมา พลิกดูเพียงพศค่ะเสียเวลาจังนิดนึงนะคะดูพศค่ะเจอพศนี้นะคะสองห้าสามหนึ่งค่ะสองห้าสามหนึ่งส่งขายได้ค่ะไปได้รับซื้อเหรียญละห้าร้อยถึงหนึ่งพันบาทค่ะดูเพียงพศค่ะสองห้าสามหนึ่ง เหรียญหนึ่งบาทหมุนเวียนสตังทอนนะคะดูเพียงพศค่ะหนึ่งบาทสองห้าสองเก้า ช่อฟ้าสั้นค่ะรับซื้อร้อยห้าสิบบาทช่อฟ้ายาวรับซื้อเหรียญละห้าร้อยบาท เหรียญหนึ่งบาทสตังทอนรับตังทอนมาก่อนใช้ไปดูเพียงพศค่ะเหรียญหนึ่งบาทปัจจุบันเนี่ยค่ะพศสองห้าสองเก้านะคะเหรียญนี้ค่ะช่อฟ้ายาวรับซื้อเหรียญละห้าร้อยบาท เหรียญห้าบาทสตังทอนดูเพียงพศเท่านั้นค่ะเจอพศนี้ค่ะสองห้าสี่หกค่ะส่งขายได้เลยค่ะไม่ได้รับซื้อเหรียญละสองร้อยห้าสิบบาท สิบบาทสตังทอนก่อนใช้ไปหรือรับตังทอนมา พลิกดูเพียงพศค่ะเสียเวลาตรงนี้หนึ่งนะคะดูพศค่ะเจอพศนี้นะคะสองห้าสามหนึ่งค่ะสองห้าสามหนึ่งส่งขายได้ค่ะไปได้รับซื้อเหรียญละห้าร้อยถึงหนึ่งพันบาทค่ะดูเพียงพศค่ะสองห้าสามหนึ่ง เหรียญสิบบาทสตางค์ทอนพลิกดูเพียงพศค่ะเจอพศสองห้าสี่หนึ่งส่งขายไปหน้าได้เลยนะคะรับซื้อเหรียญละหกสิบบาทค่ะเสียเวลานิดนึงนะคะก่อนใช้ไปดูพศค่ะดูพศเท่านั้นขายได้เลยค่ะหกสิบบาท สิบบาทสตางค์ทอนหยิบสตางค์ทอนมารับตังค์ทอนมาล้วงกระเป๋ามาก่อนใช้ออกไปนะคะ ดูพศสักนิดนึงค่ะพลิกดูนะคะพศค่ะเจอสองห้าสี่สองส่งขายได้ค่ะพนักรับซื้อเหรียญละยี่สิบบาทค่ะดูเพียงพศเท่านั้น สิบบาทสตางค์ทอนค่ะรับตังค์ทอนมาพลิกดูพศนะคะเจอสองห้าสามสี่ค่ะสิบบาทตังทอนพศสองห้าสามสี่ค่ะตามภาพนี้เลยนะคะดูเพียงพศค่ะป้านาถรับซื้อเหรียญละยี่สิบบาทค่ะใครเจอส่งขายได้เลยค่ะ สิบบาทสตังทอนค่ะรับตังทอนมาก่อนใช้ไปพลิกดูเพียงพศค่ะเจอสองห้าสี่สามตามภาพนี้เลยค่ะดูเพียงพศเท่านั้นสองห้าสี่สามส่งขายได้ค่ะป้านาถรับซื้อเหรียญละสิบห้าบาทค่ะ สิบบาทตังทอนพศสองห้าห้าสามรับซื้อเหรียญละสิบห้าบาทค่ะดูเพียงพศเท่านั้นค่ะสองห้าห้าสามรับซื้อสิบห้าบาท เหรียญสิบบาทสองสีที่ระลึกค่ะธนาคารไทยแห่งแรกค่ะหรือเหรียญสิบบาทครุฑที่เราเรียกกันนะคะสิบบาทครุฑรับซื้อเหรียญละแปดสิบบาท เหรียญหนึ่งบาทหมุนเวียนสตังทอนนะคะดูเพียงพศค่ะหนึ่งบาทสองห้าสองเก้า ช่อฟ้าสั้นค่ะรับซื้อร้อยห้าสิบบาทช่อฟ้ายาวรับซื้อเหรียญละห้าร้อยบาท เหรียญสิบบาทสตังทอน เหรียญหนึ่งบาทสตังทอนรับตังทอนมาก่อนใช้ไปดูเพียงพศค่ะเหรียญหนึ่งบาทปัจจุบันเนี่ยค่ะพศสองห้าสองเก้านะคะเหรียญนี้ค่ะช่อฟ้ายาวรับซื้อเหรียญละห้าร้อยบาท เหรียญห้าบาทสตังทอนดูเพียงพศเท่านั้นค่ะเจอพศนี้ค่ะสองห้าสี่หกค่ะส่งขายได้เลยค่ะพนักรับซื้อเหรียญละสองร้อยห้าสิบบาท สิบบาทสตังทอนก่อนใช้ไปดูสักนิดหนึ่งนะคะเสียเวลาพลิกดูพศค่ะเจอพศสองห้าห้าสามค่ะส่งขายได้เป็นรับซื้อเหรียญละสิบห้าบาทหนึ่งร้อยเหรียญหนึ่งพันห้าร้อยบาท